บ้านเมื่อกี้
อยู่ตรงนี้ก่อน
ชมสวนเหรอคะคุณ
ไอ้ศาลาด้านบน
ใช่ค่ะวันนี้มากรีดยางอยู่ใต้ไม่ปลอดภัยมาขับวินมอเตอร์ไซค์อยู่ที่กทม หลบลิขสิทธิ์
อันนี้วิน
ใช่ที่เขาหอบไม่ใช่อะไรนะหนูให้เขาอุ้มหนูมาจากตรงนู้นจนมาถึงตรงนี้
นี่มันรังแกเด็กชัด
จริง
ขี่หลังมาครับ
ก็ตอนแรกหนูบอกว่าพี่ป๊อปหนูขอขี่หลังหน่อยพี่ป๊อปแบบได้ครับเดนิสเลย
ดูนะดูเอา
ๆความแมนอะเนาะของ
แต่ดูเอาวันนี้เรามาทำอะไรในนี้ อีกแล้วเหรอ
ดงหมามุ้ยจ้า
ดงหมามุ้ยจะมีละครเรื่องไหนสมจริงเท่านี้อะคะ
ไม่ปล่อยนะแสดงมาดงหมามุ้ยจริง
พามาลำบาก
หรือว่าเดี๋ยวอาจจะ
เอาลำบากเหรอ
ใช่ลำบากแต่
โอ้โหมีแต่
หนูมีแบบหนูมีเขาอะ
ผมก็เอาตัวไม่รอดเหมือนกัน
ไม่รู้ใครจะช่วยใครตอนนี้ช่วยตัวเองนะคะ
ใครจะสะดุดขอนไม้ก่อนคนแรก
หนู
ออกตัวเลย
ขาอ่อน
อุ้ยอะไรนะกอดอะไรยิงอะไร
ไม่งั้นเราเร็วเริ่มเร็วเดี๋ยวพวกเราอยู่ตรงนี้
แรงมาก
ไม่มีใครรับเลยนะเล่นไปหลายรอบมากไม่มีใครรับ
ไปเด็กๆ
โอเคไหม
เป็นยังไงบ้างครับทุกคน
เป็นไงบ้างครับ
สบายดีนะพอดีว่าชินกับการเข้าป่าเป็นพิเศษเรียนลูกเสือมาตั้งแต่เด็ก
หลอนกันไปหมดแล้ว เราโปรอยู่แล้ว
ใช่
โปรอยู่แล้วนี่ตัวอะไร
ข้างหลังอะข้างหลังเป็นไงบ้าง
ข้างหลังเป็นไงบ้างโอเคครับปกติครับผมปกติอะไรปกติไม่ร้อนไม่ร้อนไม่ร้อนเลยไม่ร้อนเลย
เมื่อกี้พี่ป๊อปโดนอะไรอ่ะ
ยุงแต่เล่นใหญ่มาก
เขายอม
เขาไม่ได้ดื้อเหมือนคนแถวนั้นไม่ได้ว่านะแต่เขาแค่ไม่ได้ดื้อเหมือนคนแถวนี้
ก็ว่าแหละ
ยิ้มยิ้มหัวเราะหัวเราะ
หัวเราะในใจดิต้องไหลกระตุกหัวเราะในใจอ่ะ
เราแบบไม่ออกเสียง
ใช่หัวเราะแบบนิ่งๆแต่ไหลสั่น
เดี๋ยวทำกับอีกจ๊อบนะเดี๋ยวทำกับอีกจ๊อบนะไม่จบวะ
เอาไปเอาไป
โหแล้วบล็อกก็ไม่นี่นะโอ้ยบล็อกตั้งด้วยนะเอาไว้ขาลงด้วยเอาไว้ขาลง
คุณภูมิบอกว่า คณะเดินทางควรจะมีคนอย่างผมสักคน
หมอ นี่ขวดดีใจที่ตกเนี่ย
คุณพุทธคะ
ครับผม
คุณครูชอบผู้หญิงสเปคแบบไหนคะ
ถ้าถามผมผมไม่มีสเปคตายตัวนะ
ไม่มีตายตัวเลยเหรอคะแล้วถ้าแบบยกตัวอย่างมาสักหนึ่งสเปค
ใช่ครับ ชอบผู้หญิงแบบเหลวๆนิดนึง
เหลวๆเหรอคะ
ใช่ครับ
เหลวๆเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
แบบนี้ไหมคะ อันนี้เหลวพอไหมคะ
ขอเหลวกว่านี้
เหลวกว่านี้
เอาอีกครับขอเหลวอีก
ลงไปกินกับพื้นค่ะ
โอเคปะ
โอเค
อันนี้เหลวเปลว
เหลวได้แล้ว
โอเคสเปคนะ
สเปคละ
ชอบจีนะ
ชอบมาก ขอเหลวทีนึง สุดยอด
โฟคิง
จึงจึงจึง
โฟคิง
เอาล่ะกระหนกเว้ย กระหนกเว้ย
เอ้ยเอ้ย
อะไรครับเนี่ย อ๋อ ได้ธรรมดาหรอครับเนี่ย แก๊งอะไร แก๊งอะไร อะไรนะคะแก๊งอะไรนะแก๊งคณะหมูกรอบกันนะ
คณะ
หมูกรอบ
หยิบ
เหมือนปอบหยิบแบบในหนังน่ะเหรอ
แบบเหมือน
ทำไมไม่ทักไม่ได้ฉันชื่อนิ้งหน่องเอ๊ะ เสร็จแล้วก็ไปสิ
พวกเองเนี่ยเสร็จแล้วก็ไปสิ
พี่นางจะไม่ต้องกลัวเดี๋ยวฉันจะเอาคาซาเซโม เอาคาซาเซโม เอาคาซาเซโม เอาข้าวสารเสกมา
รอจัดแสง
สนุกครับ
เล่นอะไร
กองอะไม่เล่นอะไรกันเล่นไฟฉายกันนะ อะไรอะ
ถึงเวลา
เฮ้ยปีเตอร์แพน หนึ่ง ตาบอด
เรามีแสงเป็นตัว
มาแล้วมาแล้ว
เอกคือเอาเรี่ยวเอาแรงมาจากไหนอะ
ยังไม่4 ทุ่มห้ามตายเด็ดขาด